ก่อน ผัดสามเกลือให้หอม
หอม
ใส่น้ำมันผัดสามเกลือหอมยังไม่หอมจังแป๊บนึง อ๋อวันนี้ไม่เอาเทฟลอนเหรอ
พี่ดาเขาเป็นเชฟนะคะ
เออเป็นกระทะเหล็ก แป๊บหนึ่งยังไม่หอม
ขี้เกียจล้างกระทะล้างเอา ประหยัดน้ำ
อืม ไม่ติดหรอกถ้าถ้าเผื่อมันมีน้ำมันอยู่แล้วพี่
อืมมันไม่ติดหรอก
อืม
ใส่สามเกลอ อุ้ยหอม
หอมแล้วใส่หัวหอมต่อฮะ
เมื่อวาน เมื่อวาน มันน้อยใช่ไหม
มันมันมีมันรากผักชีมันน้อยแล้วก็มันใส่พริกไทยเยอะมันโดด
รากผักชี อ๋อ
มาวันนี้ใกล้เคียงกับของที่เขาขายกัน เพราะไม่อย่าบอกที่ของเขาขายเราเป็นชาววังดีค่ะ
ชาววังชาววัง
เราเป็นชาววังค่ะ
เป็นชาววังค่ะ
ทางวังเราจะกินรสอ่อนๆแห้ง
อ๋อไม่ต้องเข้มข้น เราเป็นชาววังค่ะ
ๆเมื่อวานแต่คนเยอะมากเลยนะวันนี้เหลือกี่คนเนี่ย
ล้อมแหลมเองอ่ะ
เขาสลบแล้วไงคะ เขาวางยาเขาเมื่อวาน ยาหมู
กินข้าวอิ่มไง
เออเออ
ก็เลยต้องพักนิดนึง
เออ
แต่นี่ใส่หมู
อ่า ใส่พระเอกลงไป
หัวยังไม่ได้ตามเลย
ทั้งตัวอ้าว
เอออยู่ไหน ใส่หมูใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้ว
ไม่ใช่หรอ
หึ
เอารูปจากเมื่อวานมาประกอบ
เออสงสัย
แล้วก็อันนี้รูปไหนที่ ต่าง
ท่านเจรจา
เออ
กลัวพี่สาวเสียใจเปล่ากินหมดเลย
นี่ใส่ อันนี้ใส่หมูใส่น้ำตาลปี๊บใส่เชดโป้ เอ้ยเดี๋ยว เอ่อปรุงรส
นี่มันไม่เห็นข้นเลยอ่ะ
อะไร
มันใส
แป๊บหนึ่งสิคะ น้ำตาลใส่ยัง
ถามใครถามที่ถามใส่
อืมก็รู้ใช่ไหม
ใส่ไปหมดแล้วทุกอย่าง แกลงกะทิเสร็จแกกล้วยลง
ถามไม่ตอบกูใส่เลย
แกกล้วยลงเลยบอกอ้าวพี่พี่ไม่รอกันเหรอบอกถามเขาเขายุ่ง คือใส่หมดแล้ว
เจ๊น้ำตาลมันต้องใส่หลังสูตรเพราะถ้าใส่
อาจารย์แล้วอาจารย์ไม่ต้องมาเข้าเวรเหรอ
ไม่สงสัยแล้ว
กูบอกเลยไม่ตอบกูใช่ไหม
ไม่ใช่ก็กำลังทำนู่นทำนี่อยู่จะไปตอบได้ไงล่ะ
เขาเข้าใจเขาเข้าใจ
แบบนี้
อะไร
เรียนมาเดือนกว่าแล้ว
โอ้ยเค็ม
เอาแค่นี้
เจ๊ใส่น้ำเจ๊ใส่เกลือเยอะเหรอ
ใส่จะใส่น้ำตาลแต่ไปตักเกลือ
รักกันมาก
อย่างเงี้ยแต่มันก็
บอกว่าถามไม่บอกจัดเต็มเลย
อืม อ่ะก็
นะคุณแก้ว มึงแก้วอยู่ไกลๆเตาเตาไม่พอพอคนยังเบามันก็ไม่ขึ้น
แม่เจ๊ต้องฟังเสียงมันไงถ้ามันซื่อๆหน่อยแล้วก็เอาก็เปิดเลยเนี่ย น่ากลัวนะเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยมันระเบิดได้นะ น่ากลัว
พอพอเบาๆมันก็ไม่ขึ้น
อ่า
ไอ้สาวไฟแรงนะสาวไฟแรง
เอ้ยเจ๊เวลาเจ๊คนนะเจ๊วนเจ๊อย่าไปคนอย่างนั้นกล้วยมันช้ำหมด
ยังไงอะ
อ่าเคี่ยวให้แห้งๆอันเนี้ยเคี่ยวจนแห้ง จ้า ทำไมหรอ พักร้อนมันเออให้มันคลายร้อนเดี๋ยวไม่ต้องปั้นก็ได้เอาไอ้ช้อนตักไปเลยเพราะว่ามันลงข้าวเกรียบปากหม้อมันก็ง่าย อืมเนี่ยพักแห้งๆ
เจออะไร
เออ
ว่าไม่ไปถ้าใส่แป้งลงไปแล้วมันนั่นไง
มันจืดเลยไงวันนี้เลยต้องเข้มกว่าเมื่อวานนี้
คือพอไปกินไม่ต้องกินผักเลยเมื่อวาน
โอ้ เนี่ยเนี่ยคุณต้นเอาช้อนมาแล้ว
เดี๋ยวนะ